นายรัฐศาสตร์ชิดชู ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้มอบหมายให้นายสังคม เกิดก่อรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศล สวดพระอภิธรรมเพื่อถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ วัดโพปฐมาวาสพระอารามหลวงตำบลบ่อยางอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา โดยมีนางสุริยพันธ์ณสงขลารองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาผู้บริหารท้องถิ่น และพุทธศาสนิกชนชาวสงขลาร่วมพิธีเพื่อแสดงความอาลัยและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นสำหรับพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมในครั้งนี้ค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่จังหวัดสงขลาได้จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลา 30 วัน ตั้งแต่วันที่ 26 ตุลาคม 2568 เป็นต้นมาตามมติคณะรัฐมนตรีที่กำหนดให้หน่วยงานภาครัฐทั่วประเทศร่วมจัดกิจกรรมถวายพระราชกุศลเพื่อเปิดโอกาสให้ประสบนิกรได้แสดงความอาลัย